เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานจากที่พระสงฆ์ไทยได้พัฒนาไปไกลแล้ว ใช้โดรนบินใส่ปุ๋ยนาข้าว และแปลงปลูกฝ้ายครั้งนี้ ทราบจากชาวบ้านที่ไปทำบุญในการพัฒนาบูรณะวัดโต้งท่า ที่ธรณีสงฆ์วัดศรีนวรัตน์ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วพบพระสงฆ์ใช้โดรนบินใส่ปุ๋ยในนาข้าว เกิดจากแนวคิดของพระครูถาวรนพรัตน์ เจ้าคณะตำบลบ้านกลาง เขต 2 ประธานชุมชนคุณธรรมวัดศรีนวรัตน์ เจ้าอาวาสวัดศรีนวรัตน์ เป็นผู้ให้ลูกศิษย์ดำเนินการใส่ปุ๋ยโดยใช้โดรน และพระครูถาวรนพรัตน์ก็ทดสอบบินโดรนได้ไม่ยาก พระครูถาวรนพรัตน์บอกว่าที่ใช้โดรนบินใส่ปุ๋ยนาข้าวจริง เพราะทางวัดไม่มีเงินจ้างแรงงานจำนวนมากๆ ให้ทำงาน และการที่ปลูกข้าวไว้เพื่อนำข้าวไปทำบุญในวันทอดกฐิน ที่ชาวบ้านกำหนดทำบุญสายใยบุญ ปั่นฝ้าย ทอบุญ จุลกฐิน วัดโต้งท่า จัดวันที่ 28-29 ตุลาคม 2565 ที่จะถึงนี้ โดรนที่ใส่ปุ๋ยนั้นเป็นของลูกศิษย์ที่ดูแลรับผิดชอบใส่ปุ๋ยในนาข้าว ใส่ปุ๋ยแปลงปลูกฝ้าย และแปลงปลูกดอกไม้นานาชนิดที่ปลูกไว้ข้างๆ นาข้าว ถือว่าลดค่าใช้จ่ายไปมากถึง 70% ใส่ปุ๋ยได้ 20 ลิตรต่อครั้ง ในการขึ้นบินและทดสอบบินก็ไม่ยาก อย่างไรก็ตามผลผลิตทั้งหมด ข้าว ฝ้าย นำไปทำบุญงานถวายจุลกฐินทั้งหมด ฝ้ายก็นำไปทอและย้อมเป็นผ้าจุลกฐิน ส่วนการปลูกดอกไม้รอบๆ แปลงนา เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วย ผู้มาทำบุญจะได้ถ่ายภาพกับดอกไม้ที่สวยงาม ถ่ายภาพกับสะพานไม้ไผ่ หรือขัวแตะด้วย ส่วนปุ๋ยที่ใส่ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อให้สัตว์น้ำที่อยู่ในนาไม่ตาย รวมทั้งไส้เดือนก็ไม่ตาย และทำหน้าที่พรวนดินให้ดินดีอีกด้วย จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน
ซึ่งก็ในก๋านตี้นำโดรนมาใจ๊ในตี้นาวัดต้งธาตุนั้น ก็ได้มีก๋านเกี่ยวกับลดต้นทุนในก๋านจ้างคนมาพ่นยา และก็ในก๋านพ่นนั้นก็คือใจ๊ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งก็ จะทำหื้อสัตว์ในตี้นานั้นบ่ต๋ายไป ซึ่งก็เนื้อดินนั้นก็จะได้ทำนุบำรุงในเรื่องเกี่ยวกับมีสัตว์ มีเกี่ยวกับขี้ตะแล่อย่างต่างๆ ก็จะได้มาจ้วยในก๋านพรวนดินหื้อรำข้าวได้ และก็น้ำซึ่งเป๋นดินเหนียวนั้นก็ได้เป๋นดินร่วนซุย เนื่องจากมีสัตว์ได้อยู่ ถ้าเกิดว่านำยาฉีดเข้าไปก็จะทำหื้อสิ่งแวดล้อมเป๋นอันตรายได้ในเกี่ยวกับตั๋วเฮาตวย ดังนั้นก็อาตมาภาพนั้นก็มีก๋านใจ๊เทคโนโลยีอันตังใหม่ ก็เกี่ยวกับก๋านใจ๊โดรนในก๋านมาพ่นปุ๋ย ซึ่งเป๋นปุ๋ยเกี่ยวกับปุ๋ยธรรมชาติ ซึ่งก็อนุรักษ์ในก๋านสิ่งแวดล้อมตวย บ่หื้อสารเคมีนั้นได้ตกค้างในร่างก๋ายของคนเฮาตวย แล้วก็เป๋นก๋านทำหื้อหน้าดินมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สัตว์ตี้มีก๋านอาศัยอยู่ในผืนนานั้นก็ยังคงอยู่ได้ ซึ่งก็ก๋านตี้มีสัตว์อยู่ได้นั้นก็คือจะได้เอาไปจ้วยบำรุงดินเป๋นต้น และก็สำหรับก๋านหมดฤดูปลูกข้าวไปแล้วก็จะมีก๋านปลูกดอกต่างๆ ในทุ่งนา ก็จะทำให้ผืนนานั้นบำรุงผืนดินได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งก็เฮาก็เน้นในเรื่องของก๋านตี้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตวย เพราะว่ารอบนั้นก็มีบ้านพักอาศัยของศรัทธาประชาชนมาทั่วรอบในต้งธาตุตวย ก็บ่อยากจะหื้อเกี่ยวกับสารเคมีตี้ไปตกค้าง หรือว่าไปโดนไปถูกกับศรัทธาประชาชน ซึ่งก็ และก็ตนตั๋วตี้ได้ทำไปเนาะ ก็จะทำหื้อสิ่งแวดล้อมอยู่ได้กับธรรมชาติ เนื่องจากเฮาได้ใจ๊ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งก็ต๋ามโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลตี้ 9 เฮาตวย ดังนั้นก็ในวัดต้งธาตุนั้นก็จะได้มีก๋านฟื้นฟูเกี่ยวกับก๋านปลูกข้าว เนื่องจากในวันตี้ 28 29 ตุลานั้นก็จะได้มีก๋านจุลกฐินเพื่อสมทบทุนในก๋านฟื้นฟูโบราณสถานของวัดต้งธาตุต่อไป